สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพังพลอยทองสีดอน้องเพชรนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ วันนี้ก็จะเป็น วันที่ พวกเรานะคะจะยกเสาเอกเสาโทนะคะ ให้ทั้ง สองพี่น้องนะคะ พี่พลอยแล้วก็น้องเพชรนะคะ วันนี้นะคะแม่ควานก็ได้ส่งพ่อควานนะคะ มาพาทั้งสองพี่น้องนะคะขึ้นไป ยกเสา ยกเสาเอกเสาโทนะคะของตัวเองนะคะ ก็ เป็นงานของตัวเองนะคะ ก็ตัวเองก็ต้องไปด้วยนะคะ ทั้งสองเชือกเลยนะคะ สอสนิมง
เฮ้ยนะโน่เฮ้ยไงนี่
เออ
เก้าโมง
เก้าโมงคือเนาะ
เออไปยักตั้งไงเนี่ยเฮ้ยผมเป็นลบอยู่
เออมงให้กันตั้งไงเนอะวะ
เออ
เออ ตอนนี้พ่อควานก็ได้พาทั้งสองนะคะเดินมาแล้วก็พ่วงกันมาเลยนะคะ แล้วก็ พ่อควานก็ ดูแลทั้งสองเชือกนะคะ ก็ พ่วงกันมาได้นะคะ ตอนนี้ทั้งสองพี่น้องก็ได้เดินมาแล้ว เดี๋ยวแวะกินหญ้าข้างทางก่อนนะคะ กว่าจะถึงบ้านนะคะ ก็ต้องแวะก่อน ก็วันนี้ก็ขอให้แต่ สิ่งดีๆนะคะ เกิดขึ้นมานะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีสำหรับ พ่อควานแม่ควานแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ทั้งสองพี่น้องของ แม่ควานพ่อควานด้วยนะคะ ฝนจะตกนะคะ วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ภาวนานะคะ ภาวนาก็ไม่อยากให้ฝนตกนะคะ ช่วงเวลาถึงฤกษ์นะคะ ถึงฤกษ์ฤกษ์ที่เรากำที่เราจะยกเสาเอกเสาโทนะคะ ก็ ภาวนาว่าฝนอย่าเพิ่งตกมานะคะ โอ้กินดีอยู่เนาะ ก็แวะกินหญ้าข้างทางก่อนนะคะ สองพี่น้องของเรานะคะ ก็เป็นงานของตัวเองนะคะ เป็นบ้านของตัวเองนะคะแม่ควานก็อยากให้ ทั้งสองเชือกนะคะ ได้มา ยกเสาเอกเสาโทด้วยตัวเอง ให้มั่งมีสีสุขกันนะคะ ให้อยู่แล้ว มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ หิวนะคะ พี่พลอยหิว ไปค่ะ เดินไปบ้านกันนะคะ สองคนพี่น้องค่ะ โอ้ลื่นลื่นลื่น ก็วันนี้ก็ได้ฤกษ์นะคะ ได้ฤกษ์เก้าโมงนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะขี่รถตาม น้องๆไปนะคะ รถประจำตำแหน่ง แวะข้างทางตลอดเลยนะคะ เพราะข้างทางก็มีแต่หญ้านะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ ก็มีหญ้ากินเยอะ ข้างทางนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรอน้องๆข้างหน้ากันนะคะ ก็ระยะทางก็ประมาณสามกิโลนะคะสำหรับน้องๆ ที่จะเดิน ไปบ้านนะคะ ก็เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามชมช่องพังพลอยทองสีดอน้องเพชรด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ